สวัสดีครับ ก็ วันนี้จะมาตั้ง ค่าตัว G90 การตั้งค่าเบื้องต้นมันเป็นยังไงบ้าง วิธีการตั้งไงเอ่ย ลองดูนะครับ อย่างแรกเลยก็กดเมนูหนึ่งครั้ง ก็คือ อันแรก ก็คือกดเมนูเนี่ยเข้ามาปุ๊บ จะมาเป็นตัว วิดีโอนี้ก็คือ เป็นขนาดของภาพนะครับ ผมจะตั้งเป็น HDR ก็คือความละเอียด เรื่องของแสงเรื่องของอะไร กับตัว G90 ก็คืออันนี้ จะ work ที่สุดละ อันที่2ก็คือเป็นความละเอียด ผมจะตั้งไว้ที่ละเอียดสูงสุด ส่วน Meter Mode Setting อันนี้คือ การโฟกัสของภาพนะครับ ว่า ต้องการให้ตัวกล้องโฟกัสไป ตรงไหน อันนี้ก็คือ Center นี่คือโดยรวม ส่วน Anti Flicker อันนี้ผมตั้งไว้ 50 นะครับ Stamp ก็คืออันนี้ สามารถเลือกได้ ส่วนมากถ้าตั้งค่าเริ่มต้น ผมจะตั้งไว้ที่ Date กับ Time นะครับ กดตัวเลือกไว้ที่ Date กับ Time Loop Recording อันนี้คือช่วงเวลา ของไฟล์ในการอัดนะครับ ผมจะตั้งไว้ 3 นาทีต่อ 1 ไฟล์ ส่วน G Sensor อันนี้ผมจะตั้งเป็น Medium ตัว Motion ผมจะ ตั้งเป็น Off นะครับ ตัวไมค์ก็คือเปิดตามปกติ อันนี้คือหมดละของเมนูแรก เมนู 2 แล้วก็กด เมนูอีกทีหนึ่ง อันแรกนะครับ จะเป็นภาษา ก็คือเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้ว อันที่2 Card Volume ก็คือจะบอกสถานะการ์ดว่า การ์ด เท่าไหร่ ใช้ได้เท่าไหร่ ความจุเท่าไหร่นะครับ System Mode System Mode อันนี้จะเป็น NTSC นะครับ ก็คือความชอบหรือจะเป็น PAL ก็ได้ แต่ผมจะตั้งไว้ NTSC นะครับ ส่วน Driver ID Setting อันนี้เหมือน ใส่พวกป้ายทะเบียนนะครับ ว่า อยากจะใส่ป้ายทะเบียน หรืออยากจะใส่ตัวหนังสืออะไรเข้าไป Time Setup อันนี้ก็คือตั้งเวลา Format อันนี้ก็คือเอาไว้ Format Card นะครับ ว่า ถ้าเราถอดการ์ดออก เสียบการ์ดเข้าไปใหม่ก็คือจะเข้าอันนี้เพื่อ Format Card Default อันนี้คือการตั้งค่าเริ่มต้นนะครับ จากโรงงาน ถ้าเราตั้งค่าอะไรผิดไปก็คือ หรือไม่มั่นใจอะไรอย่างนี้ เรากด ตัวนี้ได้เลยเพื่อว่า รีเซ็ตเพื่อตั้งค่าของโรงงานนะครับ Auto Power Off อันนี้ก็คือเหมือนตั้งปิดว่าเราจะให้ปิดกี่นาทีปิด อันนี้ผมตั้งเป็น Off Backlight นะครับ อันนี้คือแสง แสงก็คือเวลาเราขับรถไปเนี่ย บางทีมันรู้สึกว่าแยงตา เราสามารถเข้ามาในโหมดนี้แล้วก็ตั้งได้ จะให้1นาทีจอภาพดับ 2นาที อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ผมจะตั้งเป็น off ไป Delay นะครับ Delay Power Off อันนี้คือเหมือนว่าเราดับเครื่องรถยนต์แล้ว อีกกี่นาที อีกกี่วินาที คือกล้องจะดับ อันนี้ก็คือตั้งตาม standard เลยก็คือ 15 วินะครับ อันนี้คือเสียงปุ่มกด อันนี้คือเวอร์ชันของตัวกล้องว่าซอฟต์แวร์ที่ลงเนี่ยเป็นเวอร์ชันไหน โอเค อันนี้คือการตั้งค่าเบื้องต้นนะครับ ของตัว G90 ว่าตั้งค่าเป็นยังไง ขอบคุณมากครับผม